เดี๋ยวรบกวนขอกิติพงศ์ให้ยืนข้างล่างคนอยู่นะฮะ50 คนนะฮะเดี๋ยวจะได้กล่าวต้อนรับนะฮะ ที่ด้านล่างก่อนนะครับที่ด้านล่างก่อนนะฮะ ขอพื้นที่ข้างหน้าหน่อยครับขอพื้นที่ข้างหน้าหน่อยนะครับมนตรีพนักท่านสุวัสดิ์ลิปตาพลบนะครับที่ทำทุกอย่างเพื่อความสุขความเจริญ
ลมองค์กรห้างร้านนักธุรกิจตลอดจนพี่น้องที่พวกเราเป็นชาวโคราชที่ได้เสียสละ
ประชาชนไปทั้งประเทศครับโอกาสนี้ผมขอนครนะฮะอาวุโสต่ำสุดก่อนนะฮะเรียงลำดับนะ
10ที่มาโคราชของเราในวันนี้นะครับ
เยาวชนผู้เข้าประกวดมิสทีนไทยแลนด์นะครับ ก่อนอื่นผมในนาม
นะครับผม และท่านต่อไปครับท่านทำทุกอย่างเพื่อความสุขและก็ความรู้ได้กล่าวต้อนรับคณะของผู้เข้าประกวดมิสทีนไทยแลนด์ 2010 โอกาสไปเยือนโคราชบ้านดาว
โทษทีผมเพิ่งย้ายมา4 วัน
ทีนไทยแลนด์ทั่วแดนมานารีเบื้องหน้าของท่านไม่หวั่นไหว และ ไม่วายเว้นวันสบายวันนี้ลูกดินแดนนะไม่ว่าที่ไม้ เพื่อจะ
รับประทานอาหารนะคะ พร้อมกันที่ขนมจีน
นะครับไม่สามารถจะเดินทางมาร่วมงานในวันนี้ได้เนื่องจากติดประชุมที่รัฐซึ่งได้ลานะครับการประชุมทางรัฐสภา และได้ถือดอกกุหลาบที่จะเรามอบให้กับ50สาวงามรอสักครู่ครับผมฝากประชาสัมพันธ์งานใหญ่งานปฏิบัติประลบและก็ทางเทศบาลนครคุณสุรวุฒิเชิดชัยนะครับได้นำกล่าวสักการะท่านท้าวสุรนารี
ท่านสุรชาติบอกว่าเนี่ยเด็กโคราชต้องสนับสนุนนะคะ
ได้ทำหน้าที่ผู้ว่าที่สมบูรณ์แบบมากนะครับ อยู่เป็นตรงกลางของความรักความสามัคคี ขอบคุณท่านผู้ว่าเราด้วย
เป็นกำลังใจให้น้องๆก็ต้องบอกว่าอาจจะได้มากหน่อยแต่